สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BakeCon Cafe ร้านกาแฟออนไลน์สำหรับทุกๆคนนะครับ มันจะมีปัญหาโลกแตกอยู่ปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เปิดร้านกาแฟนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าของร้านหรือเป็นพนักงานชงกาแฟเองก็ตามนะครับ ต้องเคยเจอลูกค้าที่สั่งเมนูแบบแปลกๆ เมนูที่แบบเฮ้ยมันไม่น่าจะกินได้เลย ผมมีวิธีการเอาตัวรอดมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะครับ นั่นก็คือเราห้ามไปคิดแทนลูกค้าเด็ดขาด ไม่ว่าลูกค้าอยากจะกินอะไร เขาจะสั่งอะไรที่มันดูแล้วมันไม่น่าจะอร่อยก็ตาม ทำตามที่เขาสั่งเถอะครับ แล้วคุณจะรอด ผมเคยเจอลูกค้าสั่งเมนูโกโก้เย็น ไม่นม ไม่หวาน ไม่ใส่อะไรเลย นอกจากโกโก้กับน้ำเปล่า เฮ้ย สั่งแบบเนี้ยไม่ต้องมาร้านกาแฟหรอกมั้ง ไม่ต้องมาเสียตังค์50 บาทหรอก ชงกินเองอยู่บ้านก็ได้ปะ แค่เอาผงโกโก้ผสมน้ำร้อนแล้วก็คนให้เข้ากันแค่เนี้ย สารภาพตรงนี้เลยนะครับ วินาทีนั้นเนี่ยแอบคิดแทนลูกค้าไปแล้วว่ามันจะขมมันไม่อร่อยนะ มันกินไม่ได้ แต่โชคดีครับที่ลูกค้าก็ยืนอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยถามลูกค้าเพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งว่า ไม่ใส่อะไรเลยจริงๆหรอ ลูกค้าตอบว่าใช่ไม่ต้องใส่อะไรเลย เขาชอบกินแบบนั้น ถ้าวันนั้นผมแอบคิดแทนลูกค้านะครับ แล้วผมก็ใส่นมข้นหวานให้กับเขาไปเนี่ยหายนะเกิดแน่นอน นับว่ายังโชคดีนะครับที่วันนั้นเนี่ยลูกค้าอยู่ในร้าน แต่มันก็ยังมีกรณีที่ลูกค้าไม่ได้มาด้วยตัวเอง อาจจะสั่งออนไลน์ แบบอย่างที่ลูกศิษย์ผมเจอนะครับ แก้วแรกลูกค้าสั่งชานมเย็น แก้วเนี้ยไม่เป็นไร แต่แก้วต่อไปปัญหาเกิดครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งชานมเย็น แต่ไม่ใส่นมสด ถ้าเป็นเพื่อนๆจะชงอะไรให้กับลูกค้าครับ แน่นอนถ้าให้ผมคิดเองนะ ลูกค้าอาจจะสั่งผิดก็ได้ ลูกค้าอาจจะอยากกินชาที่ไม่ได้ใส่นม แต่ชาที่ไม่ได้ใส่นมเนี่ยมันก็มีอยู่2แบบ นั่นก็คือชาดำเย็นและชามะนาว ทางออกที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ นั่นก็คือการทำในสิ่งที่ลูกค้าสั่ง ไม่ต้องไปคิดแทนเลยว่าจะทำอะไรเขาดี เขาสั่งยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมานะครับ ก็ขอให้ความผิดพลาดนั้นเกิดจากการที่ลูกค้าสั่งเมนูผิดนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยเรายังได้คุยกับลูกค้า เรายังได้ปรับความเข้าใจให้ตรงกันได้ว่าลูกค้าอยากกินแบบไหน เมนูนั้นเขาเรียกว่าอะไร หรือจริงๆแล้วลูกค้าเขาก็อยากกินแบบนั้นแหละครับ เขาก็เลยสั่งมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจแข็งเข้าไว้นะครับ อย่าไปคิดแทนลูกค้า